Bitkub บริษัทชั้นนำด้านสินทรัพย์ดิจิทัล และผู้ให้บริการเทคโนโลยีบล็อกเชนนะคะจับมือพันธมิตรร่วมจัดงานแถลงข่าวอย่างยิ่งใหญ่ภายใต้ชื่องาน Future is Now เพื่อแถลงถึงผลงานในปีที่ผ่านมา พร้อมแสดงวิสัยทัศน์ในการเป็นผู้นำนะคะก้าวผ่านยุค Disruption ด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนและเปิดตัวโครงการนะคะ Fan Token ร่วมกับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่มียอดผู้ติดตามรวมกว่า 40 ล้านบัญชี ประกาศออกเหรียญคริปโตแจกฟรีให้กับแฟนๆนะคะได้เป็นเจ้าของร่วมกันณชั้น 11 อาคาร FYI นำโดยคุณจิรายุส ทรัพย์ศรีโสภานะคะประธานเจ้าหน้าที่บริษัทกลุ่ม Bitkub นั่นเองค่ะ
ครับก็ปัจจุบันเนี่ยครับโลกเราเปลี่ยนไปเร็วมากนะครับยุคปัจจุบันเนี่ยเราเรียกว่ายุค Internet Century แล้วมันต่างกับยุคที่แล้วที่พวกเราโตขึ้นมาครับยุคที่แล้วเนี่ยเราเรียกว่ายุค Industrial Revolution นะครับสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ assumption การทำธุรกิจมันเปลี่ยนไป นะครับการจัด session นี้เนี่ยก็คือเราอยากจะเป็นตัวแทนนะครับของกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับผู้นำของ generation ใหม่ให้ผลักดันประเทศของเราเนี่ยไปข้างหน้าโดยการคิดค้นสิ่งใหม่ๆให้กับประเทศนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าการจะมาของไฟฟ้าเนี่ยมันจะมานั่งพัฒนาเทียนไขทุกวันมันก็ไม่เกิดไฟฟ้า มันต้องเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีทำ ผมก็เลยอยากจะนี่ครับมี session นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ของประเทศเนี่ยคิดค้นสิ่งใหม่ให้กับเมืองไทย เพื่อที่จะเพิ่มนะครับให้ GDP ของเมืองไทยเนี่ยให้โตไปข้างหน้านะครับแล้วกลุ่ม Bitkub เราก็เป็นกลุ่มที่ทำเกี่ยวกับบล็อกเชนแล้วก็คริปโตเคอเรนซีที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย ตอนนี้เราก็มองว่าพอบล็อกเชนมันมาเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นดิจิทัลได้แล้วนะครับในยุคที่แล้วเนี่ยเราเปลี่ยนทุกอย่างที่เป็นข้อมูลนะไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารการโฆษณาเข้าสู่ในโลกออนไลน์หมดแล้ว ในอนาคตอีกไม่นานเนี่ยเรากำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างที่เป็นมูลค่าที่มีมูลค่าเนี่ยเข้าสู่ยุคดิจิทัลนะให้มันเป็น digital format เหมือนกันนะครับ ปีที่แล้วกลุ่มของเราเนี่ยโต 400%นะครับปีนี้เนี่ยตั้งแต่โควิดมาตอนมกราจนถึงเดือนที่แล้วเนี่ยเราโตทั้งหมด 600%นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่ FinTech Startup ที่โตเร็วมากในเมืองไทยตอนนี้ครับก็วันนี้ก็ดีใจมากเลยครับ แล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยครับที่เราได้รับนะครับ อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังของประเทศนะครับรวมๆกันก็คือ 40 ล้าน subscriber นะครับมาร่วมกันสร้างสิ่งใหม่ให้กับประเทศนะครับก็ถือว่าดีใจมากครับ อยากจะเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่สร้างอะไรใหม่ๆให้กับประเทศเรา
ผมรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากครับที่ได้ร่วมงานกับทาง Bitkub แล้วก็สร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมา ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดี โปรเจกต์นี้เราไม่ได้มีการระดมทุน แต่เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดแฟนๆเพิ่มมากขึ้นนะครับในการดีไซน์ตัว fan token ขึ้นมานะครับผมเชื่อว่าหลังจากนี้จะมีกิจกรรมที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดแฟนเพิ่มมากขึ้นครับผม
ก็คิดว่าหนูเชื่อแล้วเราก็เอาสิ่งเนี้ยมาทำให้มันเกิดความสร้างสรรค์แล้วก็สนุกได้ ใช่
ผมเชื่อว่ามันเป็นอนาคตครับ ผมเชื่อว่าอนาคตเนี่ยสกุลเงินดิจิตอลเนี่ยจะมามีบทบาทสำคัญ ไม่ว่าจะอุตสาหกรรมด้านไหนก็ตามแต่ อย่างเช่นในวันนี้เนี่ย fan token เนี่ยคือความบันเทิงที่ชัดเจน ผมเลยมองว่าในอนาคตเนี่ยเราน่าจะใช้ fan token กันจริงจัง ซึ่งเป็นการตอบโจทย์กลุ่มคนที่เป็นแฟนคลับอินฟลูเอนเซอร์คนนั้นๆหรือดาราคนไหนก็ตามแต่ ผมเชื่อว่ามันมาแน่นอน ครับผมก็เบื้องต้นนะครับผมที่เราเห็นเลยนะครับผมมีบี้เดอะสกามีเก๋ไก่นะครับมี VSO มี QK Oppa นะครับผม Spider นะ เราจะมีการอธิบายสอนทีละขั้นทีละตอน อย่าคิดว่าสกุลเงินดิจิตอลเป็นอะไรที่ยากเข้าใจยากไม่ใช่เลย เราเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่เข้าใจง่าย เพียงแต่ว่ามาทำความเข้าใจกับเราก่อน ตามช่องที่ผมบอกเมื่อกี้ลองไปกดติดตามรอกันได้เลย
ก็อันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะมียุคไหนที่มันน่าตื่นเต้นเท่ากับยุคปัจจุบันแล้วนะครับ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเร็วมากนะครับ มันจะสร้างโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ที่มี mindset ที่เปิดไม่ยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆนะครับ แต่มันก็จะกลายเป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆกลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับโลกนี้โลกปัจจุบันเนี่ยในเมื่อ rate การเปลี่ยนแปลงมันเร็วมากเนี่ยคนที่เปลี่ยนแปลงเสี่ยงน้อยกว่าคนที่ไม่เปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็อยากจะเป็นหนึ่งใน กิจกรรมหนึ่งที่จัดเพื่อที่จะผลักดันประเทศไทยไปข้างหน้าในการสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับประเทศของเรานะครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะคะ bitkub.com และก็ที่ Facebook Fanpage นะคะ Bitkub Official ได้เลยนะคะ คุณผู้ชม